โตโน่เคลื่อนไหวหลังโดนถล่มเละพร้อมประกาศจุดยืนชัดเจน จากกรณีนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิณ ออกมาเปิดใจถึงโครงการว่ายน้ำข้ามแม่โขง 15 กิโลเมตร จากลานพญาศรีสัตนราช ศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว พระธาตุศรีโคตตะบอง ที่วางแผนไว้วันที่ 22 ตุลาคมนี้ เพื่อช่วยเครื่องมือการแพทย์ทั้งไทยและลาว งานนี้เกิดกระแสดราม่าถกกันสนั่นโลกออนไลน์ โตโน่ทะยานพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ซึ่งชาวเน็ตไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทำในขณะนี้ กระแสน้ำ และเหตุการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลาย หวั่นการเพิ่มภาระงานให้กับเจ้าหน้าที่ คืบหน้าล่าสุดโตโน่ได้ออกมาไลฟ์สดถึงปมดราม่าครั้งนี้ว่า ยืนยันจุดประสงค์เดินหน้าต่อ ตอนนี้สำหรับผมมันเซอร์ไพรส์มากกับที่ยอดบริจาคมันทะลุล้าน ไม่ว่าจะทางไหน ใครถนัดแบบไหนเราลงมือทำกันแบบนั้น ผมถนัดแบบนี้ ผมก็พยายามช่วยในสิ่งที่ผมพอจะทำได้ ส่วนใครจะตัดประโยคไหนไปใส่ภาพไหน จะเข้าใจผม จะตัดสินผมไม่เป็นไรเลย ผมเข้าใจดีว่าผมต้องโดน ผมได้ยินมาว่าตอนนี้ผมกำลังดังในทวิตเตอร์เลยเพื่อน ผมดังอีกแล้ว ผมเหนื่อยจังเลยกับความดังของผม